สารตำรวจชั้นผู้น้อยนะ ที่สี่แยกอโศก ปะทะกับม็อบแล้วก็ม็อบเอาสีสาด สาดไปที่หน้าแล้วก็ตาเขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกอ่ะทีนี้ก็อยากจะบอกผู้บังคับบัญชาว่าถ้าคุณจะให้ตำรวจเนี่ย อันนี้พวกนี้เป็นไม่ใช่ควบคุมฝูงชนใส่ชุดสีกากี ใส่แค่แมสอันหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะ ท่ามกลางม็อบใช่ไหมควรจะมีหมวกกันน็อกให้เขานะรู้หรือเปล่าผู้บังคับบัญชา เพราะทำอย่างนี้เนี่ยมัน ตำรวจคนนั้นอาจจะตาบอดได้เพราะสาดสีเข้าที่ตาเขาเลยมันเป็นสีที่ผสมนั่นน่ะ มันมีสารเคมีไง เออเป็นที่หน้าที่ตัวมันล้างได้แต่เข้าตาเนี่ยมันตาบอดได้นะ ม็อบก็ใจเย็นๆนะ ตำรวจที่เข้ามาน่ะเขาเป็นชั้นผู้น้อยไอ้พวกผู้ใหญ่มันก็นอนอยู่ในห้องแอร์บริหารในห้องแอร์ นั่งบริหารในห้องแอร์แต่พวกที่มาอยู่ตรงนั้นน่ะคือชั้นนายสิบ ชั้นจ่าชั้นนายสิบชั้นนายดาบ เขาไม่ทำเขาก็โดนไล่ออกเขาก็มีลูกมีเมียอย่าไป ทำร้ายตำรวจ อืม ไม่เห็นด้วยจริงๆเลยนะ อ่ะเขาบอกว่าที่ลานคนเมืองหน้าศาลาว่าการเสาชิงช้าทำพิพิพิธีเผาพริกเผาเกลือสาปแช่งต่อต้านทุนผูกขาดอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้ทำไปเลยทำไปเลย อันนี้ทำไปเลยเพราะมันลงกับพื้นไง เนี่ย ทำไปเลยทำไปเลย แต่อย่าเอาสีไปสาดใส่ตำรวจเขาเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเขาก็ไม่อยากมาอยู่อย่างนี้หรอกรู้ป่ะมันทรมานร้อนก็ร้อนเมื่อยก็เมื่อยปวดท้องขี้ปวดท้องเยี่ยวก็ต้องกั้นไว้ แล้วที่มายืนอย่างนั้นน่ะไข่เน่าหมดเลยนะ ไข่เน่าขาหนีบเน่าขาเน่าเป็นเชื้อราเพราะมันอบไง ตำรวจที่มายืนอย่างนั้นน่ะไข่เน่าขาหนีบเน่าเลยขอร้องป้าเป้าเลยอย่าไปบีบไข่ตำรวจ มันทรมานนะป้าเป้า ไปบีบไข่ตำรวจอ่ะโอ้โหมันปวดมันแสบมันทรมานมากเลยนะ เพราะจุดอ่อนของผู้ชายคือคือคือองคชาตไง อืม